กระจึก
นั่น มัน
ฮะ
ปิดปิดปิดวันนี้ปิดเอ่อถึงวันที่อะไรวะ
อาทิตย์หน้าเมื่อผมมาเยี่ยมบ้านคุณทีม ความชิบหายจะมาบังเกิด
ดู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 ป้ายดูป้ายดูป้าย
<laughs> อ่าวันนี้เราจะมาเยี่ยมคนดังกันนะ ซึ่งมีคนทับตะไคร้
เป็นคนดัง
แปดคนนะฮะ
แปดกด เก้าแล้วตอนนี้เก้าแล้ว
เก้าแล้ว
บ้านครู
สิบแล้วสิบแล้ว
ไอห่วย ไอหัดอุ้ย
บ้านกู เอ้ยเดี๋ยวขาตาเพชรแป๊บ
อุ้ยอุ้ย <laughs> เมื่อผมมาเขียนบ้านคุณทีม อาเจอ อยากจะบอกว่าผมกดอัดแล้วนะ
บ้านมีคนอีก อ่ะฮะ
อ่าฮะลายเคียงอ่าฮะอ่าฮะ
ไปบอก ไปบอกพ่อคุณไหม
เชิญ
พ่อครับพ่อครับพ่อครับ
อัดแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพ่อจะอัดนานลูก
หัดไอ้น่วม
ทนไม่ไหวแล้วนะ
กระจึก กระจึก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 
ทนไม่ไหวแล้วนะ
จึกจึกจึก
เห็นนี่ไหมเฮ้ย
กระจึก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 
เห็นนี่ไหม
จึกจึก กระจึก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 
เห็นนี่ไหม
ฮะอันไหนเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยนั่นมันสับปะรด มันคือสับปะรดโอ้ย
จี้จี้ตายอ่ะ ออกไปตายนะ หมดเอาตาอัดคอมั้ง
หมวดอะไรนะ
เอาตาอัดคอ
คือยิ่งกว่า hardcore
พอเลยเหรอ
อืม ตายแล้วแบบนี้จะไม่เกิด มาให้เราเห็นหน้ากันอีกรอบ
อ๋อ <laughs>
ขโมยของไอ้พวกขโมยเร็วอยากตายใช่ไหมเนี่ย
ไม่หาเนื้อหิวอ่ะ
อยาก เอ้ย
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว
เออ ไป save ก่อนไปหนู
ไหนวะ ตอนรับเป็น อันนี้ที่ดีดิ ไป
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เจ้าบ้านที่ดี
เชิญขึ้นห้องครับเชิญขึ้นห้องครับตามมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามไปดิ โทษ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 มือมันลั่นมือมันลั่น
เชิญเชิญขึ้นมาครับเนี่ยทางนอนคุณอยู่นี่ครับนอนแล้ว
อ่า มันนอนไม่ได้
เออ
สบายจุงเบย
คุณทำกัน
เหลือคนเดียวยังไม่มา
ทำไมครับครับมีปัญหาว่ะ
พี่อะไรนายเนี่ย นายมันชั่วอย่างนี้นี่
ไม่ครับไม่มีปัญหาใช่ไหม
โอ้
นายมายังเนี่ยนายนายปัดครับ
ย
ไม่ครับมีปัญหา
ไปล่าคนกันไหม
ใครมันจะมีใครให้ล่าล่ะบักหำ อี เดี๋ยวเรามาหาอาวุธกันดีกว่า กระจึก เฮ้ย ในนี้มี เฮ้ย ขโมย ขโมย
นายขโมยแม้แต่ผมขี้เล็บในบ้านเราเนี่ย เราจะไม่ไว้ชีวิตนาย แต่เพียงนิดเดียว
<laughs> ข้าได้มาแล้ว
เราจะเป็นพวกกับปัดแล้วเราจะฆ่านาย
นี่ไงเราได้มาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
โอ้
นี่นี่บังอาจขโมย
เอาเฮ้ย มันเกิดใหม่ได้นี่หว่าบักคำ
สามชีวิตไอ้หนู
สามชีวิตเองเหรอ
มีคนหนึ่งตายเป็นที่เรียบร้อยไม่สามารถเกิดใหม่มันต้องเปลี่ยนรหัสมาเล่นเลย
<laughs> สามชีวิตคือ
ถ้าเกิดนายตายอีกสองครั้งนายยังไม่ได้เกิด
โอ้โหย ทำไมไม่เอาฮัท
แต่เราจะทำให้
ไม่เอา อย่ามายุ่งกับข้า ไม่เอา เฮ้ย มันวิ่งนำไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ลันเว้ยลัน
เอาไม่เอาให้ดาบเพชรนะไม่เอาเว้ย
เฮ้ยเจ๊
เอาไม่เอาโอ้ ไม่เอาอะ เอาไม่เอา
<laughs> อย่าให้ได้ธนูนะเธอ
เอาไม่เอา
แล้วอะไรเนี่ย ไอ้
เย
อี
้
ไอ้เกียน ไอ้ โอ้ย โอ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตายแล้ว
ทำไมไม่เปิดเซิร์ฟแนวอะไร
จะตายแล้ว
เล่นเซิร์ฟไอ้นี่ป่ะล่ะเซิร์ฟของผมเลย
สร้างสรรค์ สร้างสรรค์
เดี๋ยว เดี๋ยว จะตายแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยเล่น
จะตายแล้ว
เล่นเซิร์ฟสร้างสรรค์ป่ะล่ะ
เออสร้างสร้างอะไรก็ได้
ไม่รู้